ครับผมคนหนึ่งก็ กราบสวัสดีนะครับ พี่ๆนาๆนะครับที่ มีความ รักในพระเครื่องพระบูชานะครับผม ครับวันนี้ก็จะมา พูดคุยนะครับเรื่องของ พระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผม ซึ่ง วัตถุมงคลของหลวงปู่ที่ผม มีอยู่นะครับผม นะครับ ก็ อยากจะมา เปิดราคานะครับ สอบถามแบ่งปันนะครับผมก็ เหรียญแรกนะครับ พี่ๆนาๆครับก็จะเป็นเหรียญ ผมไม่แน่ใจว่าชัดไหมนะครับ เจริญพรล่างนะครับผมของหลวงปู่มาศิลาเนื้อชนวนนะครับผม นะครับที่ผมได้เลี่ยม เลี่ยม เลี่ยมแล้วนะครับมีกล่องครับมีกล่องนะครับ อันนี้มีกล่องนะครับ นะครับผม พี่ๆนะนะท่านใดสนใจนะครับก็ ทักแชทนะครับสอบถามราคากับผมได้นะครับ เนื่องจากว่า <coughs> ผมเก็บสะสมเอาไว้นะครับก็ อยากจะ เปิด ให้เช่าบูชาแล้วก็แบ่งปันนะครับผม ทุกเหรียญนะครับทุกเหรียญนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ นะครับเหรียญชัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเหรียญของ หลวงปู่มาศิลานะครับเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับ เนื้ออัลปาก้า ลงยาแดงจีวรเหลืองนะครับผม อันนี้หมายเลข สองสี่นะครับที่ผมมีนะครับผม ที่ผมเลี่ยมแล้วนะครับแล้วก็มีกล่องนะครับ มีกล่องนะครับผมมีกล่อง กล่องนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปจะเป็นเหรียญ บารมีสิริจันโทนะครับผม ไม่ค่อยชัดนะครับไม่ค่อยชัด เนื้อทองแดงรมดำนะครับผมเหรียญนี้ นะครับ เดี๋ยวผมดูไม่แน่ใจว่านัมเบอร์เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อน อันนี้เลขสี่สี่เจ็ดแปดศูนย์นะครับ นะครับ นะครับผม ไม่ผ่านการใช้นะครับจมูกโด่งๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเหรียญ รวยเงินรวยทองหรือว่าเป็นพระพระผงนะครับพระผง เป็นพระผงครับบารมีนะครับผมนี้นะครับ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าแกะซีลหรือยัง พอแกะแล้วนะครับแกะแล้วนะครับผมแกะแล้วนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับหน้าตา นะครับผมอ่า นะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น เหรียญบารมีนะครับเหรียญบารมีสิริจันโทนะครับ ฝาบาทนะครับผม กล่องเดิมนะครับแกะแกะซีลแล้วนะครับ แกะซีลแล้วนะครับผม อย่างนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่า ชัดไหม นะครับผม เดี๋ยวดูหมายเลขให้นะครับ อันนี้ number สามสามสามเจ็ดแปดสามนะครับ เออสามแปดเจ็ดสามนะครับผม ครับเหรียญนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็ เป็น รวยเงินรวยทองครับรวยเงินรวยทอง รวยเงินรวยทอง อ่าหน้า เป็นหน้ากากหน้ากากปัดทองนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นผ้าผงนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็น เหรียญ พระศรีอริยเมตไตรนะครับของหลวงปู่ศิลายังยังไม่แกะซีลนะครับเหรียญนี้ นะครับ ครับผมต่อไปนะครับต่อไปจะเป็นเหรียญ เม็ดเม็ดเงินเม็ดทองหรือว่าเหรียญเม็ดยานะครับ เนื้อทองแดงนะครับยังยังไม่แกะซีลนะครับเหรียญนี้ครับ นะครับ แล้วก็ เป็น รูปหล่อนะครับบาทเงินล้านนะครับผมบาทเงินล้าน นะครับ เนื้อเนื้อปากกานะครับ เนื้อปากกานะครับ บาทเงินล้าน ต่อไปนะครับ เป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ต สร้างบารมีของหลวงปู่นะครับฉากแดงนะครับผม อย่างนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นรวยเงินรวยทองนะครับ ปัดเงินนะครับ ปัดหน้ากากเงินนะครับ สิ่งเดิมนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับจะเป็น เปิดโลกนะครับ เปิดโลกบันดาลทรัพย์นะครับ ของหลวงปู่นะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ เป็นอาปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับเหรียญนี้นะครับ สวยครับเหรียญนี้ เดี๋ยวผมดู number ให้ ห้าหนึ่งห้านะครับ number ห้าหนึ่งห้าครับ ห้าหนึ่งห้านะครับ ก็ต่อไปจะเป็น พระกำแพงนะครับ พระกำแพงเม็ดขนุนนะครับผม ของหลวงปู่ ศิลานะครับ พระกำแพง วัดขนุนเดี๋ยวดูว่ามัน ออกวัดไหนนะครับ อ๋อนี่ออกวัดวัดธาตุประทับนะครับเม็ดขนุนออกวัดธาตุประทับร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ อุดมทรัพย์นะครับเหรียญอุดมทรัพย์สิ่งเดิมนะครับผม เหรียญอุดมทรัพย์นะครับ ต่อไปต่อไปจะเป็นเหรียญ รุ่นศิลาทองพันล้านนะครับ เหรียญอ่างนะครับผมเหรียญอ่าง ครับ แล้วก็ เป็น มหามหาจักรพรรดินะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับสิ่งเดิมนะครับผม มหาจักรพรรดินะครับ สิ่งเดิมแล้วก็ เนื้อ เป็นมหาจักรพรรดินะครับน่าจะเป็นเนื้อ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะ มหาจักรพรรดินะครับ แล้วก็จะเป็นพระผงนั่งเมฆนะครับ เลื่อนยศนะครับพระผงนั่งเมฆนะครับ พระผงนั่งเมฆครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นรุ่น รวยรวยพันล้านนะครับเหรียญ กรมหลวงชุมพรนะครับของ น่าจะเป็น ทหารเรือนะครับเป็นผู้จัดสร้างนะครับ นี่สิ่งเดิมนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็น เป็นหอยสังนะครับเป็นหอยหลวงปู่นะครับเนื้อ ทองทองแดงนะครับผม นะครับ ก็พี่ๆนาๆท่านใดนะครับที่ สนใจนะครับผมก็สอบถามราคามาได้นะครับผมว่าสนใจรุ่นไหนนะครับผม ก็ พร้อมแบ่งปันนะครับ นะครับผมยกแยกได้นะครับผมขอบคุณครับพี่ๆนาๆครับ